สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่อยู่ช่อง SLP <laughs> z300 ไม่ได้เจอนาน อ่า ไม่เลี้ยวกูเกือบชน <laughs> ไม่ได้เจอท่านผู้ชมนานมาก คลิปล่าสุดก็ลงไปก็ไม่ได้มีใครดู ที่ว่าซื้อใหม่ๆ ไม่ได้ขับรถนานมากเลยคิดถึงมาก เอ้ยยังไม่ได้วอร์มเครื่องเลยผมไม่ได้ขับสองวันแล้ว ดูรอบเครื่องดิ อ่ะอันนี้ใหม่ๆเสียงน่าจะดีไม่รู้ว่าได้ยินเสียงรถหรือเปล่า แม่งตัดเสียงรอบข้างเกินไป <laughs> เออแต่ก็แลกมาด้วยกันน่าจะพูดเสียงดังได้หรือเปล่า <laughs> อันนี้ไม่รู้นะ โอ้คิดถึงคิดถึงมาก ไม่ได้เจอท่านผู้ชมนานละอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์ไหมไม่รู้เกือบ เกินอาทิตย์หนึ่งอะไม่ได้ขับรถเลย วันนี้ผมจะไปเออเอาตังค์ไปฝากเอาตังค์เข้าบัญชีก่อน ตรงนี้ทำงาน เออที่ชี้แจงก่อนที่ไม่ได้ลงคลิป ก็คือทำงาน แล้วก็ เอ่อสอบเพิ่งสอบกลางภาคไอ้เหี้ยมึงไม่รู้เรื่องเลย ก็ตามนั่นแหละเรียนออนไลน์ก็ สภาพ โคตรเน่าอะ ที่ไม่ออกก็นี่แหละหาหลายเหตุผลโควิด สิบเก้า ตอนนี้บุรีรัมย์ติดอยู่ที่อันดับ อันดับเจ็ดหรือเปล่า top top สิบด้วยนะ นี่ใส่เสื้อแขนสั้นมาเหี้ยร้อน ร้อนชิบหาย เออเว้ย เดี๋ยวจะพยายามลงคลิป เหมือนเดิม ฝากเพื่อนๆดูดูแล้วก็กดติดตามหน่อยอย่าดูเฉยๆไม่ไม่กด จะได้เข้าไปด้วยกัน สู่ หนึ่งพัน subscriber โอ้โห นี่แหละครับที่บอกว่าแม่ให้เรียนสูงๆไว้ คุณก็จะได้งานประมาณนี้ <laughs> หยอกหยอกหยอก ตอนแรกที่แรกผมถ่ายคลิปไปแล้วนะ ก็คือไปเติมน้ำมันปั๊มใหม่วันนั้นถ่ายคลิปไฟล์มีปัญหาเรียบร้อยฮะ กูไม่มีคลิปจะลง เดี๋ยวต้องไปเอ่อ ธนาคารก่อน ไปหน้าตู้ไปเติมตังค์ไม่ใช่เติมตังค์เลยเอาตังค์ไปเข้าบัญชีไว้ <laughs> อีกอย่างช่วงนี้ไม่ค่อยออกไม่ใช่นะ ตำรวจพี่ตำรวจแม่งจับท่อดังผมไม่มีท่อเดิม ทำไงได้ก็ต้องขี่ออกไปก่อน เจอจับนี่แย่เลยนะกูทำงานมาหลายวันเลยเนี่ย ตังค์ยิ่งไม่ค่อยได้อยู่ โอ้ลูกหลายแล้ววะ เออวันนี้ไม่มีตำรวจเว้ยวันนี้มัน มัน วันนี้มันเสาร์ตำรวจไม่มี ผม เดี๋ยวขากลับค่อยแซด ยังแซดไม่ได้อะ นั่นนะ พีซีข้างหน้า ทำไมเขานิยมใส่ล้อเล็กกันวะ ใส่ล้อเล็กแม่งรถโคตรใหญ่เลย หลายคนบอกว่ามันวิ่งดีโอ้มันก็ไม่ใช่ balance เสียหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตั้งแต่โควิดมา no trip no no ทุกอย่างไอ้เหี้ยเลยโคตรเหี้ย อยากออกทริปชิบหาย ตอนนี้ก็ทำงานไปก่อน ถึงธนาคารแล้ว เดี๋ยว ลงไปแล้วนึง นั่นนะ โอ้โห ร้อนชิบหาย โอ้โหรถกูก็ไม่ได้ล้างสัตว์เอ้ย โอ้ขนาดมีโควิด มันก็ออกมาเหมือนเดิม อืมไม่ต้องดูนะเงิน มีนิดเดียว <laughs> เป็นช่วงกูก่อนกูออกรถนะเงินกูหืม กูออกไปไหนก็ได้อะ พกตังค์ไปโรงเรียนวันละหมื่น เชี่ยกระเป๋ายัดโคตรยากเลย ไม่รู้ว่ากล้องดับไปหรือยังนะ ถ้าดับนี่โคตรเหี้ยเลย คือแม่ง กล้องชอบมีปัญหา ชอบดับไปเอง ทั้งที่ยังยังแบตยังไม่หมดอ่ะ อ่ารีแซตได้แล้ว ไม่เชี่ยกระเป๋าตังค์จะหล่นวะ โอ้ ร้อยเย่ โอ้อย่าตัดหน้าแบบนี้สิ ไอ้เหี้ย มันไม่ได้ขับนาน